พงษ์อุมวันครับอยู่ในสายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ผมกินเวลาท่านมาเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลดข่าวลงนะครับข่าวแรกก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนกลางนะครับเรื่องของการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้มีการประกาศปฏิญญาจัดการศึกษาเพื่อทุกคนนะครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับศาสตราจารย์ดร.สุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้กล่าวระหว่างเป็นประธานในงานประกาศปฏิญญาการศึกษาไทยไม่ทอดทิ้งใครสังคมไทยไม่ทอดทิ้งกันนะครับซึ่งจัดโดยกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับองค์กรทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟนะครับและก็คณะกรรมการส่งเสริมสังคมการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนว่าการศึกษาเพื่อปวงประชาทั้งมวลนะครับซึ่งเป็นข้อตกลงของสมาชิกองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะครับซึ่งริเริ่มในประเทศไทยที่หาดจอมทอง หาดจอมเทียนเมื่อพ.ศ. 2533 นะครับและต่อมาในปี 2554 2543 นะครับในการประชุมสุดยอดแห่งสหัสวรรษหรือ Millennium Summit ขององค์การสหประชาชาติทุกประเทศก็ได้มีการตกลงเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนานะครับก็มีสาระสำคัญก็คือกำหนดให้การศึกษาเป็นสิทธิอันพึงมีของประชากรโลกโดยประเทศสมาชิกจะต้องถือเป็นพันธกิจที่ทุกรัฐบาลต้องดำเนินการให้บรรลุ ให้สำเร็จในปีการศึกษา 2558 นะครับในส่วนของประเทศไทยนะครับรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษานะครับและก็ในสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนี้ก็ได้ประกาศนโยบายชัดเจนนะครับเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2555 ที่ผ่านมาว่าจะจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นทั้งด้านงบประมาณและบุคลากรเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายในการประกันโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันแก่เด็กทุกคนนะครับเน้นการพัฒนาเด็กรอบด้านตามวัยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ก็มีการวิจัยในหลายประเทศนะครับที่ชี้ชัดว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตั้งแต่ช่วงปฐมวัยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าซึ่งควรให้ความสำคัญและดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาโดยเฉพาะเด็กที่ได้รับการดูแลในช่วง 5 ปีแรกอย่างดีจะมีทักษะที่ดีกว่าเรียนสำเร็จการศึกษาเป็นแรงงานคุณภาพเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนคุ้มค่าสามารถแก้ปัญหาสังคมได้ในระยะยาวนะครับซึ่งการประกาศปฏิญญาต่างๆเดี๋ยววันต่อไปจะเอาปฏิญญามาว่าด้วยการศึกษาของประเทศไทยมาเล่าสู่ฟังถ้ามีเวลานะครับเรื่องมันยาวนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่านโยบายในส่วนของท้องถิ่นเมื่อฟังดูแล้วเมื่อกี้ก็เน้นในเรื่องของการศึกษาเพราะการศึกษาเป็นเรื่องของการพัฒนาคนนะครับถ้าคนมีความรู้ความสามารถก็จะสามารถแก้ปัญหาพื้นฐานได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรื่องของการเพิ่มครูสอนชาวต่างประเทศนะครับเพื่อเตรียมรับการที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะครับซึ่งตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านสุชาติธาดาธำรงเวชก็ได้มีการหารือกับนายจางอี้หมิงนะครับอุปทูตแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพร้อมกับมาดาม ผางลี่นะครับผู้แทนสำนักงานหันปั้นประจำประเทศไทยนะครับก็มีเนื้อหาสาระก็คือการขอเพิ่มจำนวนครูภาษาจีนในประเทศไทยให้มากขึ้นนะครับเดิมทีเดียวนั้นปีละ 1,200 คนต่อปีนะครับซึ่งในระยะ 5 ปีข้างหน้านะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็จะขอจำนวนครูอาสาสมัครจากจีนนะครับ เป็น 10,000 คนเพื่อที่จะมาสอนภาษาจีนในประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อเจรจาในเรื่องการขอครู จากประเทศจีนมาสอนภาษาจีนให้กับคนไทยนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับผลจะเป็นอย่างไรจะไปสอนที่ไหนบ้างก็คงจะต้องรอดูนโยบายกันต่อไปนะครับมาที่เขตพื้นที่หน่อยนะครับท่านผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 ครับท่านยงยุทธสายคงก็บอกว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะครับได้กำหนดให้มีการจัดประกวดการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองอีสานประเภทพิณแคนและโหวตนะครับในวันอนุรักษ์มรดกไทยในวันจันทร์ที่ 2 เมษายน 2555 เวลา 9 นาฬิกานะครับจัดที่หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆโรงเรียนใดที่สนใจอยากจะส่งลูกหลานเยาวชนเข้าแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองอีสานประเภทพิณแคนโหวตก็ดูรายละเอียดได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะครับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับวันนี้นะครับท่านยงยุทธสายคงมอบหมายให้คณะกรรมการนะครับได้ออกประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานครั้งที่1นะครับวันนี้ออกเต็มรูปแบบ 5 คณะด้วยกันนะครับก็ 19 มีนาคมเช้านะครับคณะก็จะเข้าโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ศรีโคตรบูรณ์ธาตุพนมอุ่มเม่าสามผงบ้านขาคำปะหลายอุดมวิทย์โชคชัยวิทยาและก็ว่านใหญ่นะครับส่วนภาคบ่ายก็มีปิยะมหาราชลัยนครพนมกุดฉิมวัดบึงเหล็กสนธิราชนาคำร่มเกล้าและก็แวงใหญ่นะครับซึ่งคณะกรรมการทั้ง5ชุดก็จะเริ่มดำเนินการนะครับเต็มสูบจนถึงวันที่ 23 ก็ขอให้โรงเรียนต่างๆเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับสมพงษ์เมื่อวานก็อยู่แถวแถวศรีสงครามนะครับบ้านขาสามผงส่วนที่ราชนาคำแถวๆนั้นนะครับท่านผู้ในการคำตาราชมณีครับส่งข่าวมาถึงเพื่อนสมาชิกเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูนะครับก็บอกว่าวันนี้วันจันทร์ที่ 19 มีนาคม 2555 เวลา 9:30 น.ก็ขอเชิญคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูจังหวัดนครพนมและก็ประธานกลุ่มใหญ่ทุกกลุ่มนะครับประชุมที่สำนักงานสกสค.จังหวัดนครพนมนะครับโดยท่านผู้ในการปุรินทร์ผลาพฤกษ์วันนี้ 9:30 น.ก็ประชุมกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับปิดท้ายหน่อยก็แล้วกันมีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญใหญ่ครับท่านพร้อมพันธ์เสียดายท่านไม่ได้เรียนท่านพร้อมพันธ์เพื่อไปทำข่าวนะครับท่านนายแพทย์พีระอารีรัตน์ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมพร้อมกับคุณไพวันเหล่าวัฒนาถาวรนะครับนักวิชาการส่งเสริมพัฒนาเชี่ยวชาญของสาธารณสุขนะครับพร้อมคุณทวีนะครับจากสาธารณสุขนะครับร่วมกับนายแพทย์จักรภพธนาทนายพัฒน์นะครับ นายแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าอุเทนครับก็ได้ทำพิธีรับมอบอาคารเรือนพักญาติผู้ป่วยนะครับที่ทางพี่น้องตระกูลตั้งสกุลนะครับก็มีท่านพิจิตรตั้งสกุลนะครับประธานบริษัทพิจิตรเพชรมอเตอร์คาร์นะครับผู้จำหน่ายรถยนต์หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับก็ได้ร่วมกับพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพิชัยตั้งสกุลคุณสุกัญญาตั้งสกุลคุณขจริงคุณขเนยตั้งสกุลและก็คุณสุภาพรตั้งสกุลนะครับรวมกับญาติๆทั้งหลายได้มอบอาคารเรือนพักญาติให้กับผู้ป่วยนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยกราบขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ไปร่วมงานนะครับโดยเฉพาะท่านในอำเภอท่าอุเทนนะครับท่านอำนวยโพธิ์ทองพร้อมคณะก็ไปร่วมพิธีเมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อวานนี้ยินดีหน่อยก็แล้วกันนะครับมีโอกาสได้ไปร่วมงานพิธีมงคลสมรสนะครับของเจ้าบ่าวจตุรงค์ชัยตานะครับซึ่งอยู่ที่เทศบาลเมืองนครพนมนะครับกับเจ้าสาวคนสวยครับจากคือนางสาวชิดชนกมหาวงศ์นะครับเป็นคนศรีสงครามเมื่อวานนี้ก็ทำพิธีมงคลสมรสฉลองสมรสกันเรียบร้อยที่โรงเรียนเทศบาล3หอประชุมโรงเรียนเทศบาล3อำเภอเมืองนครพนมนะครับโดยมีท่านสมชายสังเกิดนะเป็นพิธีกรนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะโดยเฉพาะท่านยุทธเดชชัยตาและคุณครูรัชนกชัยตาผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวครับสำเนียงมหาวงศ์และก็เชิญชมมหาวงศ์กราบขอบพระคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านไปร่วมงานเมื่อคืนนี้ครับสวัสดีครับ